จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อนชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อนชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 1 เมษาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า ทั้งสองรอบ ถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อนชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจจากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกับช่องน้องช่อนชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้าของหุ้นนิเคอิที่เฮาให้ไป วันที่ 31 มีนาเนาะจ้าว่าผลออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลรอบเช้าก่อนเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟัน 7 วิ่งรูด 8 กับ 7 ผลที่ออกมาบนออก 798 ล่างออก 27จ้ะเฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อน บนก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะก็ออก 798 ล่างก็ออกเป็นตัววิ่งรูด 7 ฟันวิ่งรูด 7เนาะจ้ะก็ออก 27 แล้วก็มาตรงกับตัวที่เราให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะเนาะ 7227ก็แตกล่างกันไปเนาะจ้ะเป็นเจ้านายแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อนชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เข้าทั้งบนทั้งล่างกันไปสำหรับรอบเช้าเนาะก็เบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลรอบบ่ายว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปฟัน 2 วิ่งรูด 3 กับ 2 ผลที่ออกมาบนออก 143 ล่างออก 82จ้ะก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อน บนก็เข้าเป็นตัววิ่งรูด 3 ก็ออก 43 เนาะจ้ะล่างก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูด 2 ก็ออก 82 เนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาตรงกับตัวที่ให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะเนาะจ้ะ2882ก็แตกล่างกันไปคือกันเนาะจ้ะ เป็นตัวเน้นตัวเจาะเป็นเจ้านายแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะรอบบ่ายได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่3ขออภัยจากของวันที่ 1 เมษายนเนาะจ้ะเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จะกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่1เมษายนเนาะจ้ะก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่าถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายก็มาเบิ่งแนวทางรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น6กับเด่น7ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน6วิ่งรูดก็ให้7กับ6ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้67 68 69 60จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้77 78 79 70จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะก็ให้เล่นไปกลับนำจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่าย ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น0กับเด่น1ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้1กับ0ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้09 00 01 02จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้19 10 11 12จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจังไดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอลชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่1เมษายนกันไปแล้วเนาะจ้ะทั้งสองรอบถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า